การพัฒนายุวอาสาสมัครสาธารณสุข ตอนที่ 6 การขอรับใบเกียรติบัตร การเป็นยุวอาสาสมัครสาธารณสุข เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับบทบาทและหน้าที่ของยุวอสม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และเพื่อการเป็นยุวอสม อย่างสมบูรณ์แบบ คุณครูที่รับผิดชอบดูแลสุขภาพการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพในโรงเรียน ส่งผลงานนักเรียนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานในโรงเรียนให้ทางกองสุขศึกษา เพื่อกองสุขศึกษาจะทำใบเกียรติบัตรแต่งตั้งให้นักเรียนที่ดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพในโรงเรียนเป็นยุวอสม โดยมีขั้นตอนกระบวนการขอรับใบเกียรติบัตรดังนี้ค่ะ โรงเรียนมีการประเมินตนเองเข้าระบบ Health Gate อยู่ในระดับดีขึ้นไป ให้เสนอชื่อและผลงานของนักเรียนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการของโรงเรียน โดยนักเรียนจะต้องมีการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพในโรงเรียน 5 ด้าน ได้แก่ ด้านที่ 1 ร่วมทีมพัฒนา ด้านที่ 2 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 พัฒนาปัจจัยแวดล้อม ด้านที่ 4 เฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพ ด้านที่ 5 พัฒนาเป็นต้นแบบ ส่งให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ภายใน 25 กรกฎาคมของทุกปี เพื่อให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ รวบรวมรายชื่อและผลงานให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพทั้ง 12 เขต ทางกองสุขศึกษาก็จะจัดทำใบประกาศให้กับนักเรียนทุกคนที่เสนอชื่อให้เป็นยุวอสม แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานมาให้กองสุขศึกษา เพื่อทางกองจะทำใบประกาศเกียรติคุณให้กับยุวอสมทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพนักเรียนในโรงเรียนและชุมชนกันนะคะ